ทุกคนรู้จักคำว่า magic director ไหม magic director เนี่ยเป็นตำแหน่งงานหนึ่งในกองถ่ายนะคะ โดยเฉพาะกองถ่ายเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ หรือว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติอะไรเงี้ยอะคือเวลาเขาไปถ่ายทำที่ไหนอะเอ่อสถานที่นั้นๆบางทีเขามีแบบเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีหรืออะไรก็ตามที่ อยู่ที่นั่นมาก่อนเออ การที่เราบุ่มบ่ามเข้าไปถ่ายทำเลย มันอาจจะทำให้เออสิ่งเหล่านั้นอืมหรือว่าท่านเหล่านั้น ไม่พอใจ ก็จะเกิดอุปสรรคตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่จนถึงขนาดแบบว่า ไม่สามารถถ่ายทำได้ในกองนะคะ ซึ่งอืมตำแหน่งงานนี้ก็เลยมีหน้าที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องเข้าไปพูดคุยสื่อสารนะคะกับกับกับ ท่านหรือสิ่งนั้นๆนะคะ แล้วก็แนะนำกองถ่ายว่าควรที่จะมีการไหว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วของไหว้ควรเป็นอะไร หันหน้าไปทิศไหนหรือว่าไหว้ตรงไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะคะ เออ แล้วทีนี้เนี่ยเราไปเจอเหมือนมีคนตั้งชื่อภาษาไทยให้ฝ่ายนี้นะคะว่าฝ่ายเทวสัมพันธ์ เออ มัน <laughs> เออ มันเลิศนะ ฝ่ายเทวสัมพันธ์หมายถึงอะไร หมายถึงว่าฝ่ายที่ไปเขาเรียกว่าสร้างสัมพันธ์ เออ สื่อสารกับเทวดานะคะ ทั้งหลายนั่นแหละ เออ แต่ถามว่าแค่กับเทวดาไหมก็ไม่นะคะ ก็กับสิ่งอื่นๆด้วย แต่ก็แต่ก็ดีนะเราเราชอบชื่อนี้ฝ่ายเทวสัมพันธ์ แล้วทีนี้เนี่ยภาษาจีนคืออะไร ภาษาจีนเนี่ยเราก็ไปเจอเหมือนไปเจออยู่สองคลิปมั้ง ก็แฟนคลับเป็นคนเป็นคนเป็นคนแปลนะคะ ก็เป็นคำที่แบบไม่ได้ official คำหนึ่งเขาแปลว่าเอ่อต้าเฉินซึ่งซึ่งซึ่งต้าเฉินเนี่ยก็แปลว่าจริงๆต้าเฉินแปลว่าเทพเนาะเออเทพเทวดาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าคำนี้อาจจะปัดตกไปอาจจะใหญ่ไปนิดนึงอะไรเงี้ย อีกคำหนึ่งเรารู้สึกว่ามันโอเคมากก็คือคำว่าอีชื่อจวนจา อีชื่อจวนจาคืออะไรอีชื่อคือพิธีกรรมใดๆนะคะหรือแล้วก็แล้วก็จวนจาเนี่ยก็แปลว่าผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออรวมๆกันมันก็เลยแปลว่าผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมอ่ามันก็ค่อนข้างจะตรงเออแบบพูดคำนี้มาปุ๊บเราเราก็พอนึกภาพออกว่าคนคนนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร แบบมันตรงมากกว่า magic director ด้วยซ้ำนึกออกปะ <laughs> เออเออเออแต่ถ้าสมมติว่าใครเจอคำที่มันดีกว่าหรือว่าตรงกว่าหรือว่ามีคำที่เขาใช้กันอยู่แล้วแบบ official อะไรเงี้ยก็ก็สามารถแชร์เป็นวิทยาทานได้นะคะ เอามาฝากค่ะ